เจริญพรทุกท่านทุกคนเนาะ วันนี้มาดูบรรยากาศช่วงหัวค่ำเนาะ อ่า ณที่วัดป่าอ่างเสนอนเนาะ บรรยากาศหัวค่ำวันนี้ อ่า ก็ให้แม่ชีวางท่ออ่าระบบไฟฟ้าเนาะ วันนี้ มาทดสอบ อ่าภาพเสียงเนาะ ศาลาเราก็ อ่า ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็กำลังปูกระเบื้องเนาะปูกระเบื้อง ไก่จะเป็นวัดแล้วเนาะ
ดูเห็นเป็นใจ โอเคมองไม่เห็นเลย ก็แจกนี่
อาเจริญพรเนาะ
ไม่
ทุกคนทุกท่านเด้อ ที่เข้ามาวันนี้มาไล่ให้ดูหัวค่ำบรรยากาศหัวค่ำเนาะ อันนี้คืออยู่ด้านนอกเนาะด้านนอกตรงทาง ตรงทางทางเข้ามา อ่าศาลาตรงนี้ก็จะอยู่ตรงกลางกลางที่ใหม่พอดีเนาะตรงกลางพอดี มองมุมนี้นี่ อ่าสวยงามเนาะสวยงามมากเลย อ่าเป็นเนิน เป็นเนินเขาหรือใช่แล้วเนาะเป็นเนินขึ้นมาเนาะ แต่ก่อนพื้นที่มันจะค่อยๆราบลงไปนะ อ่าเนื่องจากหน้าดินมันเขาขุดไปขายหมดแล้ว <laughs> เราก็เลย ได้ปรับพื้นที่ใหม่เนาะปรับพื้นที่ใหม่เป็นเนินอย่างเงี้ยแหละ เป็นเนินแบบ อ่าดีเหมือนกันเนาะเป็นแบบ อ่าไม่จืดนะเป็นที่สูงที่ต่ำที่สูงที่ต่ำเนาะ อ่า ใกล้แล้วเนาะ อ่าใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็ใช้เวลาในการ สร้างมาประมาณสี่ สี่เดือนกว่าๆแล้ว สี่เดือนกว่าๆแล้วตั้งแต่ถมที่เดือน น่าจะสิ้นเดือนน่าจะต้นเดือนมิถุนาเนาะ ต้นเดือนมิถุนา ก็หลังใหญ่ หลังใหญ่เนาะศาลาหลังใหญ่
ไม้เราไม้เราดูหาไม้แล้วหน่อย
อันนี้เป็นทางเข้ามาเนาะทางเข้ามา
เราไม่มีเลย
จากนี้ไปก็จะอีกประมาณสามร้อยเมตรจะถึงด้านในเนาะถึงด้านใน
ต้องดูเนี่ยนะสองแผ่น ข้างล่างสองแผ่นข้างบน
ฉลองเดือนไหนเจ้าค่ะ อืมถวายเนาะถวายดีกว่าเรียกว่าถวายดีกว่า <laughs> ถวายแก่สงฆ์ประมาณเอ้ยไม่ประมาณเลยเอาให้มันแน่เลยเนาะ เผื่อโยมอยากมานะวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนเนาะ อ่าสิบเก้าพฤศจิเนาะ อ่า เราจะได้ถวายห้องน้ำอ่าห้องน้ำถวายศาลาถวายกุฏิเนาะ ห้องน้ำก็เสร็จแล้วแปดห้องแล้วก็เหลืออีกสามห้องอยู่ด้านข้าง แล้วก็กุฏิด้านบนอีกหลังหนึ่งเนาะกุฏิของสงฆ์ อ่าก็จะได้ถวายวันที่สิบเก้าพฤศจิกาเนาะ อ่าก็จะได้ มีงานถวายศาลาแล้วก็มากินโรงทานด้วยกันเนาะ จะรับโรงทานแบบ อ่ารับโรงทานเนาะ ตั้งโรงทานเลย อ่ามาร่วมกันถวายแล้วกฐินเนาะกฐินอยู่ที่วัด ก็มีกฐินเจ้าภาพเนาะปีนี้ ก็จะได้ กฐินวันที่ วันที่สิบเก้ายี่สิบเหมือนกันเนาะ เดือนนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เดินไปดูใกล้ๆกัน ไปเดินดูใกล้ๆศาลาเนาะ แต่อาตมาชอบมุมนี้นะมันสวยดีเนาะมองอยู่ทาง ทางเข้ามา ถ้าไปมองใกล้ๆมันมันไม่เห็นโดยรอบเนาะนี่มันอยู่มุมไกลๆหน่อย มันจะได้เห็นทั้งหลังเลยเนาะ เห็นทั้งหลังเลย อ่าเห็นทั้งหลังเลย สวยงามศาลายามแลงเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะใกล้จะเสร็จแล้ว ก็คงอีกประมาณเดือนกว่าๆก็คงจะเสร็จบริบูรณ์นะ เดือนกว่าๆก็คงจะเสร็จบริบูรณ์ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้อง แล้วก็เก็บรายละเอียดฝ้าเนาะ เก็บรายละเอียดฝ้า ยังร่วมบุญได้นะยังร่วมบุญได้ก็ยังขาดอีกอยู่เนาะยังขาดอีกอยู่นะ ท่านใด อ่าอยากร่วมบุญอ่าก็สามารถร่วมได้อ่าก็ยังไม่ปิดยอดเพราะว่า มันยังได้ใช้จ่ายอยู่เรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็หมดไปแล้ว ใช้ไปทั้งหมดนะใช้งบประมาณมันได้ทำหลายอย่างเนาะทั้งเทคอนกรีต ก็อยู่สองล้านสองแสนบาทแล้วเนาะตอนนี้ สองล้านสองแสนบาทแล้ว ก็ได้ใช้งบอยู่เรื่อยๆเนาะ ทั้งตกแต่งทั้งทำทางคอนกรีตนะ ใกล้จะรอบแล้ว อ่าส่วนข้างบนรอบศาลาแล้วเนาะทางคอนกรีต อ่าเหลือแต่ตรงนี้ต้องเอาปรับดินก่อน ปรับดินเพราะรถมันยังเข้าไม่ได้ ปรับปรับดินปลูกต้นไม้เนาะต้นไม้เราก็ซื้อต้นใหญ่มาปลูกเลยตรงนี้ มาปลูกหญ้าสักสองเมตร ไปหาห้องน้ำห้องน้ำสงฆ์ หญ้าก็เขียวเนาะ ติดแล้วเนาะ หญ้ารดอยู่ทุกวันเนาะเลยติด พระพุทธรูปก็มาแล้วเนาะ
ตัวช่วยมันมีตัวไหนตัวเนี้ย
โอ้ขึ้น
เออตัวนี้เลย ตะกี้
ไม่หวงนะสามารถไม่มีลิขสิทธิ์เนาะสามารถเอาไปเป็นแบบ แบบได้นะใครอยากทำเป็นแบบ <laughs> เป็นแบบอย่างให้ได้นะ ที่นี่เนาะ หลายคนเนาะส่งอยากให้ส่งแบบศาลามาให้หน่อย อยากได้แบบว่างั้นอยากได้แบบเหมือนที่นี่นะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันเนาะ จะได้เหมือนเหมือนกัน <laughs> นี่ก็แท่นพระแท่นพระ อ่าทางนี้ก็ติดเหมือนกันเนาะ ทางนี้ก็ติดเหมือนกันหญ้าเนาะ หญ้า เขียวดีนะ เกือบตายแต่กลับมาได้ <laughs> อันนี้จะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะตรงนี้ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยเอามาเพิ่มเติมใหม่ ศาลาเนรมิต <laughs> โยมว่าศาลาเนรมิตตรงนั้น เสร็จ เสร็จไวมาก <laughs> อ้วนเหนื่อยไหมอ้วน ฮะ เมื่อยบ่ล่ะ เหนื่อยไหม โอ้เหนื่อยอยู่บ่เฮ้ย พี่สาวกับน้องชาย มาทำงานช่วยพ่อเนาะช่วยแม่มาทั้งครอบครัว อ้าววันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนน้องใกล้จะสิบแปดนาฬิกาแล้วจะได้ขึ้นไป อ่าเจริญสมาธิภาวนาแล้วเนาะ อ่าวันนี้ก็ มาถ่ายให้ดูเนาะวัน มาถ่ายให้ดูยามแรงเนาะยามแรง ในมุมนี้มุมนี้จะจะดูดูงาม อ่าวันนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อน อ่าก็อนุโมทนากับ ทุกทุกท่านเด้อที่เข้ามา ติดตามรับชมเนาะ นี่ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน